โอ้ <coughs> โอ้รถเยอะมากเลยครับ ชาวนานะครับเอาข้าวเปลือกนะครับมาขาย เนื่องจากว่า สหกรณ์นะครับอำเภอกระสัง เปิดรับซื้อให้ราคาสูงครับผม ได้ข่าวว่า สิบสามถึงสิบห้า นะครับ แค่สามวันเท่านั้นครับผม นี่โอ้โห ขบวนยาวนี่เป็นกิโลเลยครับสองกิโลได้นะ อืม แต่ไม่รู้ว่า อาราคานะครับจะอยู่ที่โลเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเข้าอ่าไปดูข้างในนะครับ แบบนี้นี่คิดถึงสมัยประทวนข้าวครับสมัย อ่าเกือบสิบปีที่แล้วไม่ใช่เกือบหรอกก็สิบปีที่แล้วนี่แหละ สมัยประทวนข้าวครับผมโลละยี่สิบบาทนะพี่แต่ก่อนเนี่ย มานอนครับบางทีก็นอนมีแต่ตรง สองคืนก็มีครับเอาไก่เอาย่างโอ้เอาไก่เอาย่าง <laughs> เอาหมูเอาไก่มาย่างครับ ทำกับข้าวกินกันอยู่นี่นะครับ นี่ก็คล้ายๆครับผม โอ้โห พ่อค้าแม่ค้านี่น่ามาขายของนะ อืม นี่ครับ กลัวอย่างเดียวแล้วครับพี่น้องกลัวฝนนะครับ กลัวแต่ฝนตกนี่แหละดูครับโอ้โห แต่อยากรู้ราคาครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนะครับผมว่าเขาขายกัน โลกี่บาทนะครับ ว่าราคาดีแค่ไหนครับแต่ปีที่ก่อนเอาปีที่ก่อนปีที่แล้วนะครับปีก่อนครับผมมาขายแบบนี้แหละครับก็ได้ อ่าสิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทนะ เมื่อปีนั้นนะครับ แต่ปีนี้นี่ไม่แน่ใจเลยครับ นี่ครับสหกรณ์ เดี๋ยวข้างในมีที่จอดไหม นี่ครับ โอ้โห นี่อยู่ในสหกรณ์แล้วครับเข้าคิวกันเป็นแถวเลย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ อันนี้กินติ้งมันไงวะ
สามวัน
สามวันเหมือนเดิม โอ้คิวเองเลย
คิวเอง
ปีนี้โลเท่าไหร่ครับสูงสุด
ปีนี้ ก็เท่าที่เห็นขายสิบห้าบาทสามสิบ
ตอนนี้สิบห้าบาทสามสิบอ๋อ
ครับมันก็จะมีตามเกรดนั่นแหละ
ออกตามเกรดข้าวด้วย
ครับ
สูงสุดสิบห้าบาทสามสิบ
ครับเห็นเขาเขาเขาขายไปสูงสุดตอนนี้
ครับ อ๋อ
แต่พรุ่งนี้ก็อาจจะดูเกณฑ์ราคาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ราคานี้ไม่แน่นอนใช่ไหมครับ
ครับไม่แน่นอนขึ้นอยู่ว่าโรงสีเขาต้องการข้าวเยอะ
อืม ครับ อันนี้เขารับแค่สามวัน
สามวัน
อ๋อ ถ้าพ้นจากสามวันก็ขายราคาปกติ
ก็เป็นราคาปกติ
ปกติอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้
ปกติตอนนี้ราคาสหกรณ์ซื้อสิบสี่บาทห้าสิบตังค์
สิบสี่บาทห้าสิบตังค์อืมโอ้แปลว่าได้เพิ่มมาตอนนี้ก็ กิโลละหนึ่งบาทเลยนะ
ก็เกือบบาท
อืมเกือบเกือบบาทหนึ่งนะครับ คิวยะคิวยาวนะ <laughs> สองกิโลได้มั้งนี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในอืมรอไม่เช้านะ อ่า
อันนี้ก็คือระบายได้บางส่วน
ครับ ดีฝนไม่ตกเนอะวันนี้
ไม่แน่เรา
<laughs>
จะรีบระบายไม่งั้นฝนตกหนึ่ง
ครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ โอ้นี่ เป็นแต่ข้าวสวยๆเลยไหม ไปดูข้างในเขาให้ถ่ายไม่รู้นะ โอ้มีแต่ข้าวงามๆเลยครับ นี่ครับข้าวหอมมะลิ ชาวนาครับผม นี่ครับ ตลาดนัดข้าวเปลือกครั้งที่สี่นะครับผม แต่รับซื้อระหว่างวันที่สิบห้า สิบสามถึงสิบห้านะครับ ขายข้าวเปลือกที่ได้ราคาดีรับเงินสดทันที ซื้อแค่สามวันเท่านั้นนะครับพี่น้อง ใครทันก็ทันนะครับ โอ้แต่มีแต่ข้าวสวยๆแล้วนะ ผมก็ว่าจะเอามาขายอยู่แต่ไม่รู้ว่ามาทันหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ตอนนี้เขาว่าสิบห้าบาท สิบห้าบาทห้าสิบ สูงสุดนะ นะครับ อันนี้ก็เอามา สีดู สีดูนะครับแล้วก็วัดกรัมนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประเมินราคาอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวัดกรัมนะครับ สามสิบสามกรัม
โดยประกัน
บ้านมักโลละ
สิบห้าบาทสามสิบค่ากรัน
ไปปรึกอ่ะ
ผมไม่เติมไม่
อืมเรามวยเนี่ย
อืม
ม่านกรัมไปปรึก
ได้มันเมื่อนู้ สามสิบหกกรัม
สามสิบหกกรัม เดี๋ยวมารอดูสามสิบหกกรัมได้กี่บาท โอ้ของลุงเมื่อกี้ครับเอ่อสามสิบหกกรัมคนเมื่อกี้นะที่ให้ดูครับก็ได้สิบสี่บาทแปดสิบนะครับผมสามสิบหกกรัมครับสิบสี่บาทแปดสิบมาเมื่อเช้าได้สิบห้าบาทกว่า มาอีกคันหนึ่งได้สิบสี่บาทครับก็แล้วแต่นะครับอ่ะแล้วแต่ข้าวครับตามกรัมตามอ่าข้าวปนไม่ปนนะครับผมก็ลองเอามาขายดูครับ ก็ได้สูงสุดก็สิบ สิบห้าบาทครับวันนี้สิบห้าบาทกว่านะครับ แต่รอบรอบบ่ายเขาน่าจะลดนะ <laughs> ก็ถือว่าไม่สูงครับไม่สูงเท่าปีก่อนนะครับปีก่อนนี่สิบเจ็ดสิบแปดบาทก็มีนะครับ
นี่รถนี้บ้านทองที่มาบุญ
นี่นี่นี่นายนะสองมือแต่
สิบห้าบาทสามสิบ สิบสี่บาทแปดสิบห้า
สองมือเนี่ย
สมุกี้ไอ้
ข้าวเดียวกัน
เออกาโมงนู้นให้พังเรียอ้าวพวกนี้รู้ตาบ้านเจ้าล้อเลยลุงตาล้อไม่กับบ้านปะเน่
<laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ